ทำเอากล้วยเปรมกมลพลรัตน์อดีตนางเอกหมอลำระเบียบวาทศิลป์ถึงกับร้องไห้ระหว่างที่เจ้าตัวขอชี้แจงเมื่อเจอคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่คอมเมนต์ว่าเธอติดเหล้าติดยาจนค่ายเพลงไหทองคำไม่เอาโดยก่อนหน้านี้กล้วยเปรมกมลได้ต่อสัญญาใหม่กับค่ายไหทองคำแต่ยังไม่ทันได้ปล่อยเพลงทางค่ายไหทองคำก็ได้คืนสัญญาจึงทำให้คนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆมากมายจนเจ้าตัวมาเจอคอมเมนต์ติดเหล้าติดยาจนค่ายไม่เอาเลยต้องขออัดคลิปชี้แจงประเด็นดังกล่าวพร้อมน้ำตาว่าสวัสดีค่ะวันนี้จะมาชี้แจงประเด็นที่กำลังเป็นข่าวอยู่นะคะกับข่าวที่ว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำคืนสัญญาให้กล้วยแล้วใช่ค่ะเราคืนสัญญากันมาเกือบเดือนแล้วค่ะด้วยไลฟ์สไตล์เพลงเรื่องเป็นตัวของตัวเองคุยกันเรียบร้อยดีทุกอย่างจบกันด้วยดีอาจารย์ยังบอกว่าเสียดายนะก็ให้หนูไปหาประสบการณ์ไปเป็นตัวของตัวเองถ้ามีบุญวาสนาต่อกันจริงๆคงได้กลับมาร่วมงานสำหรับคอมเมนต์ที่บอกว่าค่ายไม่เอาหนูไม่โกรธค่ะว่าหนูร้องเพลงไม่เพราะบุคลิกไม่ดีหนูไม่เคยโกรธเลยเสียงสั่นแต่มันไปสะดุดที่คอมเมนต์หนึ่งที่ว่าติดเหล้าจนเสียงานและติดยาจนค่ายไม่เอาอันนี้คือเสียใจมากโคตรเสียใจเลยว่าการที่เรา entertain หน้าเวทีเขาจะหาว่าร้องไห้กินเหล้าติดยาจะมากินเหล้าเหมือนอยู่หมอลำไม่ได้นะจะอยู่หมอลำหนูก็ไม่เคยเสียงานนะคะยอมรับว่ากินนานๆทีหนูไม่ได้กินถี่ๆเพราะหนูต้องขับรถไปงานเองเป็นรถตัวเองสำหรับพ่อเอ๊ะพ่อก็คุยกับหนูปกติพ่อยังเรียกไปช่วยงานยังคุยกับหนูปกติไปอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นลูกพ่อเอ๊ะเหมือนเดิมเพราะว่าพ่อเป็นคนที่สร้างหนูมาให้ทุกคนรู้จักชื่อของกล้วยเปรมกมลหนูกับอาจารย์คุยกันรู้เรื่องและมันมีข้อความที่ไม่สามารถเผยแพร่ได้หนูกับอาจารย์ประจักษ์ชัยและค่ายไหทองคำไม่มีอะไรที่ต้องโกรธเกลียดกันนะคะมีแต่จบกันด้วยดีอาจารย์เข้าใจและหนูก็เข้าใจอาจารย์ส่วนคอมเมนต์ถ้าจะคอมเมนต์ไม่ดีก็ไปคอมเมนต์ที่อื่นไม่ต้องมาคอมเมนต์ในที่ของหนูถ้าคิดไม่ดีก็เก็บไว้ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เสียความรู้สึกมากหนูไม่เคยเสียใจเท่าคำว่าหนูติดยาจนค่ายไม่เอาคำนี้หนูเสียใจมากทุกงานหนูตั้งใจ entertain คนดูให้สนุกทุกงานเลยคำว่ายาไม่มีในหัว ขอให้ทุกคนเข้าใจใหม่ด้วยนะคะใครที่คอมเมนต์ว่าหนูติดยาเข้าใจใหม่ด้วยนะคะหรือถ้าใครมีหลักฐานว่าหนูติดยาจริงๆเอาหลักฐานมาเลยค่ะหรือหนูกินเหล้าจนเสียงานกินเหล้าจนร้องเพลงไม่ได้มีหลักฐานเอามาเลยค่ะหนูน้อมรับทุกคำติชมจริงๆแต่ว่าคำว่าติดเหล้า ติดยาจนค่ายไม่เอาหนูรับไม่ได้ค่ะยังไงก็ฝากพิจารณาตัวเองด้วยนะคะและก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ทุกๆพลังบวกจากทุกคนหนูอ่านแต่ไม่ได้ตอบ ขอบคุณที่ยังติดตามนะคะขอบคุณค่ะคลิกเพื่ออ่านข่าวบันเทิงวันนี้